จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง จุดเน้นที่ สอง การส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์มีการส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะทางด้านการอ่าน การเขียน ได้ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา สร้างนิสัยรักการอ่านผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย มีการจัดหาหนังสือและสื่อการอ่านที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับวัย การอ่านคือประตูสู่โลกแห่งความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงมุ่งมั่นสร้างรากฐานการอ่านการเขียนให้ได้ตั้งแต่ประถมศึกษา ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานและจัดหาสื่อการอ่านที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างนักอ่านตัวน้อยให้เติบโตเป็นนักคิด
มีที่รักอยู่สองสถาน
นักสร้างสรรค์ในอนาคต
บิดามารดารักมักเป็นผล เจรจา แม้ใครรักรักมั่นคำฉันตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา